สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยมาอยู่กับผม วี โอ จี แล้วนะครับ ก็มาในของ Speed Drift จุดใช้ ECU สนาม สี่ ดาวนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีจุดไหนบ้างทั้งในของ ECU พุ่งนะครับ แล้วก็ ECU ขับทีเลยนะครับสองอย่างนี้นะครับส่วน ECU อื่นๆ อันนี้เราไม่ได้ใช้นะส่วนมากเราก็จะใช้ในของ ECU พุ่งแล้วก็ ECU ขับทีกันอยู่แล้วแค่ สอง อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย มาในของสนามแรกกันเลยนะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะ สนาม สี่ ดาวมีทั้งหมด สิบสอง สนามนะครับ ในสนามแรกก็จะเป็นในของสนาม Windy A Court ก็เริ่มกันเลยนะครับว่าจุดใช้ ECU พุ่งแล้วก็ ECU ขับทีตรงไหนกันบ้าง เราไปดูกัน พร้อมแล้วก็เริ่มไป เปิด Start Sideways Heavy Brake ครับ Heavy Brake อ่าจุดนี้นะครับถ้าจะใช้ ECU ก็ใช้ได้นะ จุดนี้นะครับถ้าจะใช้ ECU ก็ใช้ได้นะ แต่ค่อนข้างจะพลาดเยอะนะครับ เพราะว่ามันอาจจะยากหน่อยเพราะว่าโค้งต่อไปมันจะเข้าเยอะ แต่ส่วนหลักๆที่คนเขามักจะใช้กันก็จะใช้ ECU ตรงจุดนี้เลยนะครับ จุดนี้ใช้ ECU พุ่งนะ เป็น ECU พุ่งนะครับ ก็จะใช้จุดนี้เลยนะครับ รอบหนึ่งก็ใช้รอบสองก็ใช้นะครับ จุดนี้จุดเดียวก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปในของ ECU ครับทีกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็เราไปรับชมด้วยกันเลย ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มา Overdate ครับ เรียนบูทไปหนึ่ง สอง สาม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปดิคคลิปเทิร์นนี่ นี่ตรงใช้จุด ECU ครับทีนะก็จะเป็นตรงนี้นะ อ่าสำหรับใครที่มีครับทีเนาะก็กดใช้ ECU ไปเลย แล้วก็ทำการเลี้ยงบูท ECU ครับทีไปยาวๆไปเลยนะ ครั้งแรกก็กดตรงนี้ รอบสองก็กดตรงนี้ก็คือกดทั้งหมดสองรอบเลยจุดเดียวจุดเดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปในของสนามต่อไปกัน ในของสนามที่สองนะครับก็จะเป็น Person House ก็เป็นสนามที่ผมไม่ค่อยได้ซ้อมเท่าไหร่นะ ก็ใช้เฉพาะ ECU พุ่งเท่านั้นนะครับ เริ่มกันเลย เริ่มกันเลย เอาตัวไปปึ๊บ ECU พุ่งนะ ECU นะครับปุ๊บอ่าก็ ECU จุดที่หนึ่งก็จะเป็นจุดนี้นะสำหรับใครที่จะใช้ ECU จุดนี้ก็ใช้ได้นะครับ และอีกหนึ่งจุดก็จะเป็นจุดที่อ่าโค้งเข้าเส้นชัยนะเดี๋ยวเราไปไปเล่นกัน ใช้จุดเมื่อกี้ก็ได้นะครับ ใช้จุดเมื่อกี้สองรอบก็ได้นะ เพราะว่าปกติก็จะใช้สองรอบตรงจุดนั้นนะนะ ที่อ่าที่ผมมักจะใช้นะครับ แต่สำหรับใครนะที่จะใช้ ECU อ่า จุดนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่จะใช้แค่ตอนเข้าเส้นชัยเฉยๆนี่ จุดนี้เลยครับ จะใช้จุดนี้ก็ได้นะครับ ใช้เพื่อเข้าเส้นชัยนะครับ ครั้งสุดท้ายใช้ ECU ครั้งสุดท้ายตรงนี้ก็ได้เช่นกัน หรือจะใช้ตรงจุดแรกเมื่อกี้สองรอบก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะใช้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสนามต่อไปกันเลย มาในของสนามที่สามกัน ก็จะเป็นสนาม Summer Sea หรือว่า Flower in the Summer Sea นั่นเอง ก็เป็นสนามที่โอ้โหรถในโตเยาเท่านั้นนะครับ จะใช้ในของ ECU พุ่งก็ได้ ECU คับทีก็ได้นะ ในสนามนี้นะครับ ถ้าเป็นในของ ECU คับทีนะ ผมก็ ใช้ไปเลยนะฮะตั้งแต่ในโตเมื่อกี้เลยนะ ถ้าเป็น ECU คับทีผมก็จะใช้หมดเลย W C W แล้วก็ ECU คับทีมาเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนบูทยาวๆไปเลย เลื่อนบูทยาวๆมานะ ถ้าเป็น ECU ของคับทีนะ ผมใช้ประมาณนี้ส่วนคนอื่นใช้ยังไงผมไม่รู้นะครับ ผมก็ใช้ ECU มานะฮะ นี่ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปเราไปจุดในของ ECU พุ่งอันต่อไปกันเลย นี่ อ่ะ จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็ใช้ ECU พุ่งได้เหมือนกันนะสำหรับใครที่จะใช้ตรงจุดนี้ก็ใช้ได้นะครับ อ่า ใช้ ECU พุ่งจุดนี้ก็ได้นะ แล้วก็การที่เราใช้ ECU พุ่งอ่ะมันอยู่รถ มันอยู่กับรถแต่ละคันด้วยนะครับ โอเค ต่อไปเราไปในของจุดต่อไปกันเลยในของ ECU พุ่ง ก็คือจุดนี้นะครับสำหรับใครที่จะใช้ ECU พุ่ง ไม่ใช้ตรงจุดเมื่อกี้ก็เอามาใช้จุดนี้ก็ได้เหมือนกันนะ หรือจะใช้จุดเมื่อกี้แล้วก็จุดนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ต่อไปก็ใช้ ECU พุ่งจุดนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็เราใช้ ECU พุ่งไปเลย ECU พุ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของ ECU คับทีอ่าสุดท้ายละในของ ECU คับที คับทีนะ ขอย้ำว่า ECU คับทีนะครับ เราก็ทำการใช้ไปเลยนะครับ ECU คับทีนะ เราก็ทำการเล่นบูทยาวๆไปเลยนะครับ นี่เล่นบูทยาวๆไปเลยนะ สมมุติว่าเป็น ECU คับทีนะ อ่า และมียังมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ในของ ECU พุ่งนะ ECU คับทีจบแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นของ ECU พุ่งนะครับ จุดที่สาม แล้วแต่ว่าเราจะกดตรงไหน ผมจะบอกรวมๆเลยนะ ทุกคน ทุกคนไม่งงกันนะครับ ถ้างงก็คอมเมนต์ถามกันได้นะ อ่า ECU พุ่ง จุดที่สามสำหรับใครจะใช้ก็ใช้ได้ ใครไม่ใช้ก็เอาไปใช้สองจุดแรกก็ได้นะ ก็คือจุดนี้ครับ จุดที่สามนี่ตรงนี้เลย จะใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับ อี ซี พุ่งอ่ะอ่าตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราดีมาแล้วเราก็ทำการพุ่งไปเลยปุ๊บงา ก็รถแรงถึงจะข้ามนะรถไม่แรงมันไม่ข้ามนะครับ แล้วก็พุ่งไปเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะในของ อี ซี ยู จุดพุ่งสามจุดนะครับ เราจะใช้จุดไหนก็แล้วแต่เรา ที่ผมบอกมานี้ก็จะเป็นจุดที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ไร อี ซี ยู ครับทีก็มีแค่สองจุดที่ผมบอกไปนะ เดี๋ยวไว้เจอกันสนามต่อไปของสนามที่สี่นะครับ Noctua Style ก็จะเป็นสนามที่ใช้เฉพาะ อี ซี ยู พุ่งอย่างเดียว อี ซี ยู ครับทีไม่ได้ใช้ แต่ถ้าจะใช้ อี ซี ยู ครับทีใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่า มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะ อี ซี ยู พุ่งมันดีกว่าอ่าในสนามนี้ ไว้โฉนโฉน มันใช้แค่จุดเดียวนะในของ อี ซี ยู พุ่งในของสนาม Noctua Style นะครับ ก็จะเป็นจุดที่ผมเล่นให้ทุกคนเห็นเนาะก็ประจำนะฮะก็จะเป็นจุดนี้เลย นี่ข้างล่างนี้นะครับ ให้เราทำการ sideway นะครับ ใช้สองครั้งนะรอบที่หนึ่งก็ใช้จุดนี้ รอบที่สองก็ใช้จุดนี้นะ ก็ทำการสไลด์มาเลยนะ อี ซี ยู พุ่งนะครับจุดนี้นะฮะ นี่ประมาณนี้นะ แต่ต้องไวกว่านี้นะครับ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันสนามต่อไป สนามต่อไปนะครับ ก็จะเป็นสนาม Troy S Premier Lane F O นะฮะ ก็เป็นสนามที่ยากมากนะ ก็ใช้เฉพาะ อี ซี ยู พุ่งอย่างเดียวนะครับ เราไปดูกันว่ามันใช้ตรงจุดไหนกันบ้างนะทุกคน ในสนามนี้มันมีแค่จุดเดียวนะที่เราใช้ในของ อี ซี ยู พุ่งนะครับ กดเข้ามาเลย เก็บอันแทงให้เต็ม แอมหวานเข้าไปนะครับฉลับฉลับ ตรงนี้อะยากมาก ตรงเนี้ย พลาดตลอดเลยอ่ะจุด อี ซี ยู นะครับ ก็คือให้เราเข้าตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ใช้ อี ซี ยู ไปเลยนะ อย่างเช่นว่าเรากระโดดมาจากข้างบนใช่ไหม แล้วก็ทำการ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ซี ยู พุ่งเข้าไปเลย ก็ใช้ตรงนี้นะครับ รอบที่หนึ่งก็ใช้จุดนี้ รอบที่สองก็ใช้จุดนี้ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันสนามต่อไปกันเลย สนามที่หกครับ Eden Valley ก็เป็นสนามที่ เฉพาะ อี ซี ยู พุ่งอย่างเดียวไม่มี อี ซี ยู ขับที คนเขามักจะใช้ในของ อี ซี ยู พุ่งมากกว่านะครับ อี ซี ยู ขับทีใช้แล้วความเร็วมันได้ไม่ค่อยดีทำเวลาได้ไม่ค่อยดีนะ อี ซี ยู พุ่งก็คือจะเป็นจุดนี้นะครับนะ จุดนี้จุดเดียวที่คนเขาใช้นะครับ แต่ถามว่าตรงเข้าเส้นชัยอ่ะใช้ได้ไหมใช้เพื่อเข้าเส้นชัยเลยได้ไหมก็ใช้ได้นะ อันนั้นแล้วแต่ว่าเราจะใช้หรือไม่ใช้นะ ส่วนหลักๆเขาจะใช้ อี ซี ยู พุ่งตรงจุดนี้นะครับ ก็รอบที่หนึ่งก็ใช้ รอบที่สองก็ใช้ตรงจุดนี้จุดเดียวนะ แต่ใครจะเอา อี ซี ยู ครั้งสุดท้ายไปใช้ตรงเข้า อ่าโค้งเข้าเส้นชัยก็ได้เช่นกันเนาะ มาสนามที่เจ็ดนะครับ Mermaid Island นะก็จะเป็นสนาม ที่โคตรจะเกลียดเลยผมอ่ะไม่ชอบเลยสนามนี้ก็เป็นสนามใช้ ECU พุ่งนะครับ คนเขานิยมใช้ ECU พุ่งมากกว่านะ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับจุดใช้ ECU พุ่งกันนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ได้นะ บางคนเขาใช้ ECU พุ่งจุดนี้นะครับ แต่ส่วนมากแล้วเขาจะเปลี่ยนละ อันนี้เป็นจุดเก่านะฮะ เป็นจุดเก่าที่เขาใช้ ECU พุ่งกัน แต่ในณตอนนี้เขาเปลี่ยนจุดใช้แล้วนะครับ อ่า ในปัจจุบันนะครับ เขาไปใช้จุดนี้แล้ว อ่า เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า เมื่อกี้จะเป็นจุดเก่านะ จุดเก่าที่เขาเคยใช้กันนะครับ แต่ในณปัจจุบันนี้เขาไม่นิยมใช้กันละ เขาจะใช้จุดนี้ครับนะตรงตรงนี้เลยนะครับ ในณปัจจุบันหรือว่าในณตอนนี้นะครับ เขาก็ จะใช้จุดนี้แล้วนะครับ ECU พุ่งนะครับ ก็ลองดูนะครับ อ่ะ สองครั้งเลยนะ รอบที่หนึ่งก็ใช้จุดนี้ รอบที่สองก็ใช้จุดนี้นะครับ ในของสนาม Mermaid Island นะครับ ของสนามที่แปดนะครับ Wet Race เป็นสนามที่โอ้โหเรียนบูทยากมาก และ ECU ครับที่เขาไม่ใช้กันเลย ก็คงเรียกได้ว่าใช้ ECU พุ่งมันดีกว่านี่เองในของสนาม Wet Race ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปจุดใช้ ECU กันเลย อ่าเรียนบูทไปครับ อืม เออชนชนชน ไม่ได้ซ้อมมันนานนะ เละเทะมากครับ ดิเก็บเอ็มแทงให้เต็ม ตรงจุดนี้เลยนะครับ ECU พุ่งนะครับ นี่เลยอ่า ตรงจุดนี้เลยนะครับทุกคน ถ้าเรากระโดดมาจากข้างบนเราก็ใช้ ECU พุ่งไปเลยนะ ตรงจุดนี้ครับ มีแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับ รอบที่หนึ่งก็ใช้จุดนี้ รอบที่สองก็ใช้จุดนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเจอกันสนามต่อไป มาในของสนามที่เก้านะครับ Grab Wall อ่า ก็เป็นสนามที่ รถคันนี้ค่อนข้างได้เปลี่ยนและ ECU พุ่งอย่างเดียวนะ สนามนี้ไม่มีใครใช้ ECU ครับทีนะครับ มันไม่ มันไม่ดีนะ มัน มันใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่นะ คนเขาก็เลยใช้ในของ ECU พุ่งนะครับ ถึงจะเล่นครับทีแต่ก็ใช้ ECU พุ่งนะครับ โอ้ยโอ้ยชนชนชน นี่ ปึ๊บปึ๊บ ส่วนใครนะที่เล่นสนามนี้แล้วนะ แล้วยังไม่รู้ในของทางลัดแล้วก็ จุดแก้นะครับ ถ้าเราพลาดขึ้นมาเราจะแก้ยังไง คือถ้าเราพลาดขึ้นมามันจะลงข้างล่างไง เราต้องใช้ ECU หรือว่า เพื่อทำการรีแก้ไปข้างบน ใครที่ยังไม่รู้นะครับ วิธีในการแก้สนามนี้ ตรงจุดเมื่อกี้กระโดดลอยมาอยู่บนหลังคานั่นนะก็ไปดูคลิปที่ผมทำเอาไว้ให้ละกัน โอเค เรามาดูในของอ่าจุด ECU จุดแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นจุดนี้เนาะ เรากระโดดจากข้างบนมานะครับ อย่างเช่นว่าเรากระโดดจากข้างบนมาแล้วเรามีไนโตก็ ใช้ ECU ต่อบูทไปเลย อะไรประมาณนี้ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่หนึ่งนะครับ ในของการใช้ ECU นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปจุดที่สองกัน เดี๋ยวเราไปจุดที่สองกัน จุด จุดที่สองใกล้แล้วนะครับ ใกล้ถึงละ มาตรงนี้เลยนะครับ ก็ทำการใช้ อี ซี ยู นะครับ ต่อบูทไปเลยนะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สองในของสนามกระวอนั่นเอง ก็ให้ทุกคนนะครับ อ่า ลองฝึกดูนะครับ ลองฝึกดู โอเคนะที่สิบในของสี่ดาวก็จะเป็น Y เอ้ย Highway วัน โอ้โห Y ก็มา Highway วันนะครับ ก็ใช้ อี ซี ยู พุ่งเหมือนกัน อี ซี ยู ครับทีไม่ค่อยได้ใช้นะ สนามสี่ดาวเนี่ย อี ซี ยู ครับทีไม่ค่อยได้ใช้ครับทุกคน ส่วนมากก็จะใช้ อี ซี ยู พุ่งอย่างเดียวนะฮะ เพราะมันจะดีกว่านั่นเองนะเดี๋ยวเราเล่นไปเลยสนาม Highway วัน เดฟเก็บเป็นแทงนิดนึงครับ โอเวอร์ดิส กดเบรกนิดนึง โอ้ย ลงได้ไม่สวย ชนเลย โอเวอร์ดิสแอนวันนี่ อี ซี ยู จุดแรกครับ นี่ อี ซี ยู จุดแรกครับ ก็คือตรงนี้นะ แล้วก็ทำการเข้ามาก็ใช้ อี ซี ยู ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกจุดที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปในของจุดที่สองกัน จุดที่สองก็จะเป็นจุดนี้เลยนะครับทุกคน ตรงนี้เลยนะ นี่ นี่เลยครับ อันนี้คือจุด อี ซี ยู จุดที่สอง ก็ในสอง Highway วันก็จะเป็นจุดสุดท้ายนะครับ ที่คนเขาใช้ อี ซี ยู กันนะครับ จุดที่สองนะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอในการสนามต่อไป สนามที่สิบเอ็ดนะครับ โดนัลโซโว ก็เป็นสนามใช้ อี ซี ยู พุ่งอีกแล้วนะฮะ ส่วนมากนะครับ สนามนี้เขาจะใช้ อี ซี ยู พุ่งมากกว่า อี ซี ยู ครับที่ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ แต่คนไม่นิยมใช้กัน อี ซี ยู พุ่งมันจะดีกว่านั่นเอง ไม่ไปไปดกไปเลย เฮ้ย โอ้โห รถไหลครับ รถไหล เฮ้ย ไอ้ตรงนี้เลยนะทุกคน นี่ชนกำแพงปุ๊บใช่ไหมชนกำแพงปุ๊บแล้วก็กด อี ซี ยู ไปเลยนี่นะมันแต่ว่ามันต้องไวนะ ก็กดแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับ ในของ อี ซี พุ่งนะ ก็มีแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับ ก็ให้ลองกดดูนะครับ รอบที่หนึ่งก็กดจุดนี้ รอบที่สองก็กดจุดนี้นะ ให้เราชนปุ๊บแล้วก็กดไปเลย มันก็จะตรงๆไปเลยนะครับ มาในของสนามสุดท้ายนะครับ ที่ สิบสอง Autumn Story ก็ใช้ อี ซี ยู ครับทีมันจะดีกว่า แต่ถ้าไม่มีก็ใช้ อี ซี ยู พุ่ง อี ซี ยู ครับทีกันก่อนเลยนะครับ ก็ใช้ตั้งแต่เริ่มเกมกันเลยนะ ก็แบบว่าเก็บไมโตแล้วก็ W C W แล้วก็ใช้ อี ซี ยู ครับทีไปเลยนะ อ่า ก็ใช้ อี ซี ยู ครับทีเลี้ยงบูทยาวๆไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นในของ อี ซี ยู พุ่งนะครับ ถ้าไม่ใช่รถ Star Chaser คันนี้นะ ก็ใช้ อี ซี ยู จุดนี้เลยนะครับ อี ซี ยู พุ่งนะครับ ก็จุดนี้เลย อ่า นี่จุดที่หนึ่งนะครับ ถ้าไม่ใช่รถ Star Chaser คันนี้ก็ใช้ อี ซี ยู พุ่ง จุดแรกก็จะเป็นจุดนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ M Tank หนึ่งถังนะ อ่าเดี๋ยวเราไปในของจุดต่อไปนะครับ เฉพาะในของรถ S-Star Chaser คันนี้นะครับ เฉพาะรถคันนี้นะ คันนี้นะครับ จุดแรกของมันก็คือจุดนี้นะครับ S-Star Chaser ก็คือจุดนี้ จุดแรกในของรถคันนี้นะครับ โอเคนะ แต่ถ้าจุด อี ซี ยู พุ่งจุดแรกเมื่อกี้ก็จะเป็นรถธรรมดาอื่นนะ คันอื่นนะ แต่ตรงจุดนี้ก็จะเพราะรถ S-Star Chaser คันนี้เท่านั้นนะครับ โอ้ เข้าใจกันแล้ว ไม่งงกันนะ โอเค อ่าเดี๋ยวเราไปต่อไปเลย ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดในของ อี ซี ยู ครับ T อ่าจุดที่สองก็จะเป็นจุดสุดท้ายแล้วในของจุด อี ซี ยู ครับ T จุดที่สองนะครับ ก็ตอนที่เรากระโดดลงมาจากข้างบนนั่นน่ะ กระโดดลงมาจากข้างบนนั่นนะ ก็เราทำการต่อบูทมาเลย แล้วก็กด อี ซี ยู มาเลยนะครับ แล้วก็กด อี ซี ยู ยาวๆไปในของ อี ซี ยู ครับ T ก็เลี่ยงบูทยาวๆไปเลยนะครับ มันจะไวมาก แต่ถ้ามี อี ซี ยู ครับ T เนี่ยในสนามเนี่ยทำเวลาได้ดีมาก อ่าประมาณนี้นะครับในของ อี ซี ยู ครับที่จุดที่สองก็จะเป็นจุดสุดท้าย ต่อไปเราไปในของ อี ซี ยู พุ่งกันนะครับ จุดสุดท้ายก็จะเป็นจุดนี้เลยนะครับ นี่เลย จุดสุดท้ายแล้วนะครับ จะเล่นรถคันไหนก็ได้นะครับ ถ้าเป็นจุด อี ซี ยู จุดสุดท้ายแล้ว หรือว่าครั้งที่สองก็จะเป็นจุดนี้จุดเดียวนะครับ เพราะมันจะทำเวลาได้ดีกว่านั่นเองนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับในของสนามสี่ดาวทั้งหมดสิบสองสนาม ว่ากันว่าใครดูแล้วสงสัยไม่เข้าใจแล้วงงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ ใครที่ใช้จุด อี ซี ยู ไม่ตรงกันยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถ้าใช้จุดที่ผมบอกไปอ่ะมันจะทำเวลาได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ถ้าใช้ถูกจุดและใช้ถูกวิธีด้วยนะ เพราะจะทำเวลาได้ดีเยอะ ได้ดีขึ้นเลยเออประมาณนี้ โอเค วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่ายาวอยู่นะครับ แต่ยาวไม่เท่าคลิปที่แล้วแล้วเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะคะ ไว้เจอในกันคลิปหน้า ส่วนใครที่อยากสมัครสมาชิกเป็นการสนับสนุนช่อง วี โอ จี ของเราก็สามารถสมัครได้ แต่ถ้าอยากยกเลิกเมื่อไหร่ก็ยกเลิกได้เลยนะครับ ยกเลิกได้ตลอดเวลาในของสมาอ่าในของสมาชิกนะครับ โอเคเนาะอ่าอย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติ๊งๆนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอในการคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย